สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงลัดคิวหมอในรายการพบหมอรามาค่ะ อยู่กับเกมจิรายุจุฑาพุทธิอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มนะคะ เช่นเคยค่ะ ช่วงลัดคิวหมอของเรามาพร้อมเสียงโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพค่ะ ยกหูโทรศัพท์กดเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า นะคะ เรามี สอง หมายเลขค่ะ โทรมาจองคิวได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย ทีมงานเรายิ้มรอรับสายอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับช่วงแรกนะคะ ในช่วงลัดคิวหมอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เราจะคุยกันถึงประเด็นสุขภาพกันก่อน วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ไปถามอาจารย์หมอทั้งสองท่านกันเลยนะคะ อาจารย์แพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ อยู่กับเราอีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม และอาจารย์แพทย์หญิงสุวิชา จิตติถาวร จากภาควิชาสูติศาสตร์นารีเวชวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ
ดีค่ะ
นี่เลยนะคะ
ดีค่ะ
ก็เช่นเคยนะคะคำถามของเราหลั่งไหลเข้ามาค่ะ เตรียมคำถามเอาไว้ถามได้ทุกโรคทุกเรื่องนะคะ หรือว่าจะสอบถามนะคะเรื่องของเฉพาะทางคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงนะคะที่อยากจะปรึกษาอาจารย์อุ้มนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ มีก้อนซีสต์ก้อนเนื้ออะไรอยู่ในมดลูกหรือเปล่านะคะ สงสัยเหล่านี้ก็โทรมาคุยกันนะคะ และประเด็นที่เราจะคุยเป็นประเด็นสุขภาพในช่วงแรกค่ะ วันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่คุณผู้หญิงหลายๆท่านสนใจค่ะ นั่นคือเรื่องของเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูก เพราะว่าบางคนเนี่ยไปตรวจแป๊บสเมียร์ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะได้ข้อมูลผลตรวจมาจากคุณหมอว่าเซลล์เอ๊ะผิดปกติ
อืม ผิดปกติอืม
เล็กน้อยถึงปานกลางไปถึงมากไปถึงอะไรเนี่ย ก็จะเริ่มกังวลใจว่าจะเป็นมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่านะคะ วันนี้คุยกันรอบด้านเลยนะคะ กับอาจารย์หมอทั้งสองท่านนะคะ เริ่มแรกเนี่ยขอถามอาจารย์ก่อนค่ะว่าเซลล์ผิดปกติเนี่ยมันจะมันคือลักษณะเป็นยังไงคะอาจารย์มันคืออะไรคะ
เซลล์ปกติพวกนี้เนี่ยต้องไปตรวจภายในก่อนใช่ไหมคะ มีการเช็คมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็จะเจอว่าเซลล์เริ่มมีการผิดปกติ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลักๆเนี่ยก็คือเป็นผลจากการติดเชื้อไวรัส เอชพี
อืม
วี นะคะก็จะทำให้มี
อืม
เซลล์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงขั้นรุนแรง
อืม
แล้วก็ถึงขั้นมะเร็งได้ค่ะ
อืม อื
อื ม อันนี้คือเป็นเป็นสาเหตุ
ม
ใช่ค่ะสาเหตุหลัก
จาก เชื้อไวรัส เอช พีวี ใช่ไหมคะอาจารย์
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อนี้คืออะไรบ้างคะอาจารย์คะ
อืมค่ะ ก็จริงๆเชื้อ เอช พี วี นะคะ
อืม
ก็สามารถเจอได้ในคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะคะ แต่ว่า
อืม
เอ่อไม่ใช่ว่าทุกคนที่ติดเชื้อ เอช พี วี ต้องเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะเพราะโดย
ค่ะ
อืม
ร่างกายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสามารถกำจัดเชื้อตรงนี้ออกไปได้เองนะคะ
อ๋อ
จะมีแค่บางกลุ่มเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
ที่ว่าไม่สามารถกำจัดเชื้อตรงนี้ออกไปได้ ก็จะทำให้มีเซลล์ปากมดลูกผิดปกติที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากเล็กน้อยจนถึงรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
อืม หนึ่งคือการมีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะอาจารย์มี
ใช่ค่ะ
อืม
ปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่เป็นปัจจัยเสี่ยง
เอ่อก็คืออาจจะมีประวัติว่า เอ่อ มีคู่นอนหลายคนนะคะหรือว่า
อืม
อืม
มีเรื่องของการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ
อืม
เอิ่ม คู่แฟนเราเคยมีภรรยาที่เคยเป็นมะเร็งปากมดลูกมาก่อน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการติดต่อจากเพศสัมพันธ์นะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ หลักๆค่ะ
ค่ะนี่เป็นหลักเลยนะคะ แต่ว่าที่กลัวก็คือว่าเจ้าเซลล์ที่ผิดปกติเหล่านี้มีทั้งที่ผิดปกติแล้วไม่เป็นมะเร็ง หรือว่ามีที่ผิดปกติแล้วจะต้องเป็นมะเร็งทุกอันไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ อืมไม่จำเป็นค่ะ ก็คือเซลล์ปากมดลูกผิดปกติเนี่ยมีตั้งแต่หลาย
อ๋อ
หลายระดับนะคะ ตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงขั้นรุนแรงนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เจอถึงขั้นเซลล์มะเร็งนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแค่เซลล์ผิวปกติเล็กน้อยเนี่ย
อืม
พวกนี้อาจจะเป็นจากการอักเสบของช่องคลอดนะคะ การอักเสบของปากมดลูกนะคะ
อืม
หรือว่าเรื่องของฮอร์โมนบางอย่างที่ผิดปกติไป
อืม
ก็อาจจะทำให้มีเซลล์ปากมดลูกที่ดูผิวปกติเล็กน้อยได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของเซลล์ปากมดลูกผิดปกติที่เป็นผลจากการติดเชื้อไวรัส
อืม
เอช พี วี นะคะ พวกนี้ก็จะทำให้เซลล์ลักษณะผิวปกติที่ถึงขั้นเล็กน้อยจนถึงขั้นรุนแรง
ค่ะ
แล้วก็เจอถึงขั้นเซลล์มะเร็งได้ค่ะ
อืม
อ่า ภาพที่เราเห็นอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการตรวจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็คือหลังจากที่
ค่ะ
เอ่อ มีเซลล์ปากมดลูกผิดปกตินะคะ สิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ก็คือว่าต้องมีการตรวจปากมดลูกอย่างละเอียดนะคะ
อ๋อ
โดยการส่องกล้องตรวจขยายปากมดลูกนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
การตรวจตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นลักษณะของตำแหน่งที่ผิวปกติของปากมดลูกได้ค่ะ ว่ามันอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะคะ ขนาดใหญ่มากน้อยเท่าไหร่นะคะ
อืม
ตำแหน่งที่สงสัยเราอาจจะมีการขลิบเนื้อเล็กๆนิดนึงไปตรวจเพื่อให้ได้ผลการวินิจฉัย
อืม อืม
แล้วก็วางแผนการรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นหลังจากที่เราตรวจแป๊บสเมียร์แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เอาเอ่อเหมือนสำลีใช่ไหมคะอาจารย์
เซลล์ ใช่ค่ะเอาไม้ค่ะไม้ไปขูดตรงบริเวณปากมดลูกนะคะ
เอาเซลล์ไปตรวจเอาไม้ ขูดปุ๊บ
ตามรูปเลย
อืม
เพิ่ง
นะคะ
เพื่อให้ได้เซลล์
เคย
ใช่ค่ะแล้วก็มา
มาแล้วก็
อ๋อ
ตรวจเซลล์ย้อมนู่นนี่นั่น
เอาไปตรวจอืม
เพื่อจะดูว่าเซลล์ปากมดลูกปกติหรือผิดปกติอย่างไรค่ะ
ปกติหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าผิดปกติ
อืม
เมื่อกี้ก็จะเป็นภาพที่ขั้นเป็นขั้นตอนต่อไปที่คุณหมอจะเอาอุปกรณ์มาส่องตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ ส่อง ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้เป็นกล้องอย่างนี้เลยเหรอคะหรือว่ามัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ
มีเป็นเป็นกล้องแบบนี้อ๋อ
เป็นกล้อง ค่ะ รูปนี้นะคะก็จะโชว์ลักษณะของปากมดลูกที่ผิดปกตินะคะ
อืม
หลังจากที่มีการป้ายน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตำแหน่งที่ผิดปกติก็คือจะเป็นตำแหน่งขาวๆที่เราเห็นนะคะ
สีขาวๆอืม
ซึ่งพวกนี้จำเป็นต้องมีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
เพื่อให้ได้การวินิจฉัยเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ
อืม อื
โอ้โห
ม ค่ะ
นะคะอ่ะ
มันแปลว่าจริงๆพอรู้ว่าเซลล์ผิดปกติเนี่ยก็อย่าเพิ่งตื่นตกใจว่ามันคือมะเร็งมันอาจจะ
อืม
เป็นแค่เซลล์ที่เปลี่ยนแปลงยังไม่ได้ถึงขั้นเป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มะเร็งก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
ซึ่งในผลการรายงานก็จะมีบอกลำดับระดับความรุนแรงของเซลล์ปากมดลูกค่ะ
รุนแรง
ก็มา
อืม
อืม
ปรึกษาเพราะว่าอยู่ในจุดที่รักษาได้แล้วก็โอกาสหายขาดค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ยก็มักจะมีความเข้าใจผิดบางอย่างนะคะอาจารย์ว่าเอ่อเจ้ามะเร็งปากมดลูกหรือว่าเซลล์ที่ผิดปกติบริเวณปากมดลูกเนี่ยมันคือตรงไหนเพราะว่าบางคนก็บอกว่าไปเห็นผ้าเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรคะตรวจด้วยตนเองเอ๊ะมันสามารถลูบคลำเองได้ไหมหรือว่าเอ๊ะส่องกระจกเองได้ไหมจริงๆช่อง
อืม
เออ
คลอดปากช่องคลอดกับปากมดลูกนี่คือมันมันคือคนละส่วนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนละ
คะอาจารย์
ปากช่องคลอดก็คือจะเป็นตำแหน่งที่เราเห็นจากการส่องกระจกก็สามารถเห็นปากช่องคลอดได้นะคะ
ส่วน
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าปากมดลูกเนี่ยจำเป็นต้องใช้เครื่องมือถ่างขยายเข้าไปในช่องคลอดนะคะจึงทำให้
อืมอืม
อืม
เห็นลักษณะของปากมดลูกได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
เราสังเกตอาการว่าเอ่อมีอะไรที่มันแสดงออกมาทำให้เรารู้ไหมคะว่ามันเริ่มผิดปกติแล้วอะค่ะอาจารย์
คือในกรณีที่ยังไม่ถึงขั้นเป็นก้อนของปากมดลูกหรือว่าไม่ได้เป็นถึงขั้นมะเร็งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พวกนี้ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คือพวกนี้คือจำเป็นต้องมีการตรวจนะคะซึ่ง
อืมเขาถึงแนะนำให้ตรวจภายในสม่ำเสมอนะคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งอยู่แค่ไม่กี่ชนิดค่ะ
อืม
ที่เราสามารถรู้ตั้งแต่ระยะก่อนที่จะกลายเป็นมะเร็งใช่ค่ะ
อืม เริ่มต้นอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อมีข้อดีอย่างนี้ว่าเรามีวิธีการตรวจได้เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงไม่ต้องอายหลายๆท่านอายไม่กล้าไปตรวจนะคะควรที่จะตรวจตั้งแต่เอ่อวัยไหนขึ้นไปคะอาจารย์คะ
อืม ค่ะ อืม
โดยปกตินะคะสำหรับคนไทยเราก็แนะนำตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะที่มีเพศ
อืม
อืม
สัมพันธ์แล้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีเป็นต้นไปค่ะ
อืม
อืมอ่ะ เอาละเรามีคำถามนะคะจากคุณผู้ชมที่ทีมงานของเราถือไมค์ RAMA Channel ค่ะไปถามคุณผู้ชมนะคะว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือว่าเรื่องของปากมดลูกที่มีเซลล์ผิดปกติไปฟังคำถามนี้กันค่ะ
ทำไมดิฉันดำมากเลย
ขอถามคุณหมอหน่อยค่ะว่าอาการใดบ้างที่บ่งบอกว่าเซลล์มะเร็งปากมดลูกผิดปกติ
อ่ามีอาการอะไรที่บ่งชี้หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยถามไปแล้วนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นอาจารย์ย้ำอีกทีนึงไหมคะว่าถ้าเกิดว่ามันไปมากกว่าที่ที่มันผิดปกติอย่างเช่นมันมีก้อนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอาการไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมักจะต้องมีเป็นก้อนก่อนนะคะ มันถึงจะแสดงอาการให้เราเห็น ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมาด้วยเรื่องของเลือดออกผิดปกตินะคะ
อืม
บางคนที่เป็นรุนแรงขึ้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของตกขาวเรื้อรัง
อืม
เรื่องของไตวายนะคะ
อืม
หรือว่า
อืม
มีอาการแพร่กระจายไปตามส่วนต่างๆ เช่นไปที่ปอดก็อาจจะไอหอบเหนื่อยเยอะ
อืม เหนื่อยอืม
หรือว่าไอเป็นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไปตรงเส้นประสาทก็ทำให้อาการปวดร้าวลงขาได้ค่ะ
ค่ะเออจริงๆถ้าเกิดว่าไปถึงขั้นนั้นนี่แสดงว่า
อืม เป็นเยอะแล้ว
มันเป็นระยะที่เยอะแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โหนะคะ
แล้วปัจจุบันเวลาเป็นเยอะนี่รักษาได้ไหมคะอาจารย์นุ่น
เอ่อจริงๆทุกระยะยังอยู่ในจุดที่รักษาได้นะคะ ซึ่งผลการรักษาได้ค่อนข้างดีพอสมควรค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อเรื่องของเซลล์ที่เป็นด้วยค่ะอาจารย์
อ๋อ อืมอืมอืม อืม ค่ะ
อืมอ๋อขึ้นอยู่กับเซลล์ตัวมะเร็งตัวนั้นด้วยเหรอคะอาจารย์อ๋อไม่ใช่ว่าไปเจอปุ๊บเราจะรักษาเหมือนกันหมดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
คะก็อาจจะเป็นตัวที่ดุไม่ดุอะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็อาจจะตอบสนองต่อการฉายแสงการให้ยาเคมีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะตอบสนองได้ดีพอสมควรค่ะ
อืม
ค่ะ อ่ะไปฟังคำถามที่สองจากคุณผู้ชมทางบ้านกันต่อค่ะ
อยากสอบถามคุณหมอว่าอาหารมีผลทำให้เซลล์ปากมดลูกผิดปกติหรือเปล่าคะ
อื
อืม
ม
จริงๆบางคนเอ่ออาหารจริงๆไม่มีผลเลยนะคะ
อาหาร ค่ะ
อืม
อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยเราก็จะเจอคนไข้กลุ่มที่มีปากมดลูกที่ผิดปกติเป็นเซลล์ปากมดลูกผิดปกติไปแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นระยะเขาเรียกว่าเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งนะคะ
อืม
พวกนี้จริงๆก็สามารถดูแลตัวเองกินอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ
อืม
ไม่มีอาหารไหนแสลงที่จะทำให้โรคเป็นรุนแรงขึ้นนะคะ
อืม
อืมนะคะ
อืม
ทีนี้ถามต่อเนื่องนิดนึงนะคะอาจารย์อย่างคนที่เพิ่งพบเริ่มแรกวิธีการรักษาจะเป็นยังไงไปจนถึงขั้นที่แบบเป็นมะเร็งระยะเรียกว่ามีลุกลามใช่ไหมคะอาจารย์ถ้ามันเป็นมะเร็งต้องมีระยะลุกลามเนี่ยรักษายังไงคะที่อาจารย์บอกว่าได้ผลดีอะค่ะ
ใช่ค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันตั้งแต่เซลล์ปากมดลูกผิดปกติก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นพวกระยะก่อนเป็นมะเร็ง พวกนี้เนี่ยต้องดูว่าความผิดปกติเป็นแบบรุนแรงมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเป็นแบบเล็กน้อย
อืม อืม
พวกนี้ไม่จำเป็นต้องทำอะไรค่ะ เรา
อืม
อืม
สามารถติดตามดูอาการ ส่วนใหญ่ร่างกายจะกำจัดเซลล์ตรงนี้ออกไปได้เองนะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นความผิดปกติขั้นสูง เรียกว่าเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งเนี่ย อันนี้จำเป็นต้องอาจจะมีการทำลายเซลล์ที่ผิดปกติตรงนั้นทิ้งไปนะคะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นการจี้ทำลายโดยความเย็นหรือว่าเป็นเลเซอร์นะคะ
อืม อืม อืม
หรือว่า
อืม
อ๋อ
อาจจะเป็นการปาดออกนะคะ ด้วยห่วงลวดไฟฟ้า
อืม
หรือว่าเป็นการใช้มีดนะคะ
อืม
ก็เป็นเหมือนการตัดตอนก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งค่ะ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้สำหรับคนบางคนนะคะที่โรคอาจจะมีการพัฒนาไปถึงขั้นมะเร็งแล้วเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าเป็นระยะเริ่มต้นนะคะ ก็ยังอยู่ในจุดที่รักษาได้นะคะหรือว่าอาจจะเป็นบางคนที่ยังไม่ถึงวัยที่จะอาจจะไม่เหมาะกับการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อาจจะเป็นการฉายแสงก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นระยะอื่นๆเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ก็คือจะต้องให้การรักษาโดยการฉายแสงตั้งแต่เป็นทุกระยะเนี่ยสามารถให้การรักษาโดยการฉายแสงได้ค่ะ
ค่ะ
อ
อืมนะคะต้องจำเป็นเขาเรียกว่าต้องตัดเอ่อมดลูกหรือว่าอะไรพวกนี้ออก
ื ม
อ
ไปมีมีโอืกาสเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์
ม เอ่อขึ้นอยู่กับระยะโรคค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความต้องการมีบุตรด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดบางคนเป็นระยะเริ่มต้นมากๆ อาจจะเอ่อคว้านตรงตำแหน่งที่ผิดปกติก็เพียงพอค่ะ
อืม
อืมนะคะอ่ะทีนี้การป้องกันเออเราได้ยินนะคะว่ามีการรณรงค์นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่เป็นวัคซีนที่ฉีดให้ผู้หญิงทุกคนฟรีนะคะก็ต้องเป็นวัคซีนที่เป็นทางเลือกนะคะเป็นวัคซีนที่สามารถจะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้มีในประเทศไทยแล้วสามารถที่จะเอ่อฉีดป้องกันได้ทุกๆคนไหมคะอาจารย์หรือว่าจำเป็นจะต้องไปฉีดทุกคนไหมบางคนไม่ฉีดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ โดยปกติเนี่ยก็วัคซีนจะได้ประโยชน์สูงสุดกับคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะแล้วก็สามารถฉีดได้จนถึงอายุ
อืม
ห้าสิบห้า ปีในคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
อันนี้จริงๆการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการลดความเสี่ยงเฉยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งปากมดลูก แต่ว่ายังไม่ได้ป้องกันทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อให้มีการฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีการต้องตรวจภายในแล้วก็เช็คมะเร็งปากมดลูกตามเกณฑ์ค่ะ
อืม อืม อืม
ค่ะเพราะอะไรคะอาจารย์คะทำไมถึงป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าจริงๆวัคซีนอาจจะป้องกันเต็มที่สูงสุดประมาณ เจ็ด ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็คือมีวัคซีนที่กำลังอยู่ในเอ่อเริ่มมีการคิดค้นพัฒนาให้ครอบคลุมสายพันธุ์มากขึ้นเพื่อจะ
อ๋อ
อืม
อืม
ครอบคลุมโอกาส ลดความเสี่ยงการเกิดมะเร็งมากขึ้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะฉีดคือวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นวัยที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะ
แล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยอายุ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยปัจจุบันก็แนะนำให้เริ่มฉีด
ใช่
อืม
ในอายุเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะพบว่าตัวอิมมูนหรือตัวภูมิภูมิต้านทานเนี่ยก็จะขึ้นสูงนะคะ
ค่ะ อืม
กว่าที่ไปฉีดในในวัยผู้ใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะนะคะเพราะว่าบางประเทศที่เราได้ยินข่าวใช่ไหมคะอาจารย์ว่าเก้าขวบเนี่ยก็สามารถที่จะไปฉีดซึ่งเป็นวัคซีนบังคับจากรัฐบาลให้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งเด็กหญิงเด็กชายด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็บ้านเรายังไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เป็นข้อมูลให้ว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะพาน้องไปฉีดได้นะคะก็ฉีดเพื่อป้องกันกันไปนะคะอ่ะเอาล่ะคุณผู้ชมที่อยากจะปรึกษาเรื่องนี้กันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรากลับมาปรึกษาหน้าไมค์กันได้นะคะรวมถึงคำถามสุขภาพอื่นๆอาจารย์โอนะคะก็ยินดีตอบทุกคำถามรวมถึงอาจารย์อุ้มด้วยนะคะใครที่อยากจะเจาะลึกไปในเรื่องของเด็กๆนะคะเรื่องของสุขภาพเด็กการเลี้ยงดูเด็กนะคะอาจารย์โอก็ตอบได้ทุกคำถามเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันหน้าไมค์แล้วนะคะไปพักกันก่อนครู่เดียวเตรียมกดหมายเลขโทรศัพท์มาเลยค่ะศูนย์
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ถึง ห้า ค่ะ